สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องของประวัติศาสตร์ที่คนไม่ค่อยพูดถึงไม่ค่อยจะเล่ากันนะครับ เพราะมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนและน่าสะเทือนใจมากๆ หวังว่า YouTube คงจะปล่อยผ่านเหมือนครั้งของเพอร์วิตินนะครับ มันจะเป็นยังไงครับ ถ้ามนุษย์เหล่านั้นเพาะพันธุ์กับมนุษย์ด้วยกันเองอย่างกับปศุสัตว์ในฟาร์มเหมือนฟาร์มวัวฟาร์มไก่ ฟังดูแล้วมันเหมือนพล็อตหนังไซไฟสักเรื่องใช่ไหมครับ ตอนผมรู้จักเรื่องนี้ครั้งแรกผมก็หวังให้มันเป็นแบบนั้น แต่มันก็ไม่ใช่นะครับ มันคือเรื่องจริง และแน่นอนนะครับ พวกที่บ้าพอที่จะทำเรื่องแบบนี้ได้ ก็คงจะหนีไม่พ้นพวกนาซีนั่นเอง คือขอเวลาสักครู่กันนะครับ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะ ก่อนที่จะไปฟังเรื่องฟาร์มมนุษย์ของนาซี ผมต้องขอแจ้งกับทุกคนและ YouTube ไว้ด้วยนะครับว่า นี่คือข้อมูลที่ละเอียดอ่อนและค่อนข้างจะซับซ้อนมากๆ มันยากที่เราจะไม่ใส่ความรู้สึก ไม่ตัดสิน และมันยากมากๆที่จะนำเสนอข้อมูลที่เป็นกลางแบบตรงไปตรงมา แน่นอนครับ ผมภูมิใจที่จะนำเสนอข้อมูลนี้นะ และไม่อยากให้คลิปนี้ต้องติดเหลืองหรือติดแดง ผมอยากจะขอ YouTube ให้เข้าใจผมด้วยว่า ผมอยากเสนอในด้านประวัติศาสตร์ล้วนๆนะครับ อยากให้รับรู้ว่ามันมีเรื่องแบบนี้อยู่ โดยที่ไม่ถูกเมินเฉย เพราะโดยส่วนตัวผมเชื่อว่าประวัติศาสตร์มันต้องศึกษาหลายๆมุม เราจึงจะมองเห็นภาพของมันจริงๆ เพราะงั้นผมจะบอกว่า วิดีโอนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อการศึกษาและให้ข้อมูลทางประวัติศาสตร์เท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาส่งเสริม สนับสนุน หรือชี้นำให้ใช้ความรุนแรง สร้างความเกลียดชัง หรือความขัดแย้ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะครับ ต้องใช้หนักๆเลยนะ วิจารณญาณอยู่ที่ไหน ไปเอามันมาวางไว้บนตักเดี๋ยวนี้เลย ก่อนอื่นเลยนะครับ สิ่งนี้เขาเรียกว่าโครงการ Lebensborn ซึ่งในตัวมันเองแปลว่าน้ำพุแห่งชีวิต เป็นหนึ่งในหลายๆโครงการที่น่ากลัวของนาซีเยอรมันนะครับ ถูกนำเสนอและตั้งขึ้นโดยหน่วย SS เมื่อวันที่ 12 ธันวาคม ปี 1935 พอเราพูดถึงหน่วย SS นั้น หน้าของฮิมเลอร์ก็จะลอยขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหมครับ ใช่แล้วครับ คนนี้นี่แหละที่อยู่เบื้องหลังของโครงการนี้ และเป็นคนเดียวที่จะจิตพอที่จะทำอะไรแบบนี้ โครงการนี้ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลอย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งเกิดจากแนวคิดของเผ่าพันธุ์อารยันที่ยิ่งใหญ่ ก็ตามที่เรารู้นั่นแหละครับว่านาซีนั้นมีความเชื่อที่ว่าชาวอารยันนั้นคือเผ่าพันธุ์ที่เหนือกว่าพวกอื่นๆ และบริสุทธิ์ไม่เหมือนใคร คือไอ้โครงการนี้มันเป็นโครงการที่จัดการและคัดเลือกมนุษย์อย่างเป็นระบบนะครับ เพื่อแนวคิดและความเชื่อในอุดมการณ์อย่างพวกผมสีบลอนด์ตาสีฟ้า จนมันทำให้ภาพลักษณ์มันกลายเป็นและถูกเรียกอย่างน่าขนลุกว่าฟาร์มมนุษย์นั่นเอง เรื่องมันก็เริ่มจากแนวคิดอารยันนี่แหละครับก็ผมสีบลอนด์ตาสีฟ้า ที่นาซีเชื่อว่าคือเชื้อชาติที่ดีที่สุดบริสุทธิ์ที่สุดกว่าเผ่าพันธุ์อื่นๆหรือเชื้อชาติอื่นๆบนโลก พวกเขาเลยเชิดชูและยกย่องคนกลุ่มนี้เอามากๆนะครับ ตามที่เราดูจักตามในหนังหรือสื่อต่างๆนั่นแหละครับ ย้ำอีกครั้งนะครับตาสีฟ้าผมสีบลอนด์ และเพื่อจะทำให้เชื้อชาตินี้สมบูรณ์แบบและบริสุทธิ์ขึ้นไปอีก นาซีถึงกับตั้งศาลสุขภาพทางพันธุกรรมหรือศาลอนามัยวงศ์ตระกูลเลยทีเดียวเพื่อเอาไว้ควบคุมพันธุกรรมของคนในประเทศเช่นการสั่งให้ทำหมันใครก็ได้ที่พวกเขาเห็นว่าเป็นเชื้อชาติที่ไม่ดีตามนั้นเลยแหละครับเชื้อชาติที่ไม่ดีคำคำนี้ก็แล้วแต่จะตีความเลยนะครับอยู่ที่ว่าคุณชอบหรือเกลียดใครเท่านั้นเอง คำถามคือแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าใครดีหรือไม่ดีไม่ต้องนับพวกชาวยิวพวกสลาฟยิปซีหรืออื่นๆเลยนะครับ พวกนี้นั้นจัดประเภทเป็นพวกห่วยที่สุดเลยในสายตานาซี ส่วนเกณฑ์ที่พวกเขาจะใช้วัดก็เอาคร่าวๆก็เริ่มจากง่ายๆก็ดูจากรูปร่างหน้าตาก่อนครับเขาจะมองหาคนที่ตรงกับอุดมคติของพวกนอร์ดิกหรืออารยันเท่านั้นนะครับเช่นก็ ย้ำอีกครั้งนะครับผมสีบลอนด์ตาสีฟ้า และมีรูปร่างสูงใหญ่คนที่มีลักษณะตรงกันข้ามพวกที่กล่าวมานั้นจะถูกจัดอยู่ในกลุ่มเชื้อชาติที่ไม่ดีทั้งหมดเลยจากนั้นก็จะเจาะจงลงที่รายละเอียดมากขึ้นนะครับก็คือประวัติสุขภาพพวกเขาจะมองหาว่ามีใครในตระกูลไหมที่มีความผิดปกติทางร่างกายมีกรรมพันธุ์ที่แปลกประหลาดหรือมีปัญหาทางจิตหรือเปล่าถ้ามีก็จะถือว่าเป็นพวกเชื้อชาติที่ไม่ดี และที่สำคัญนะครับหากใครก็ตามที่ถูกคิดว่ามีพัฒนาการทางสมองที่ช้าหรือป่วยทางจิตคนเหล่านี้ก็จะถูกตัดสินว่าไม่ดีและถูกส่งตัวให้ศาลนี้ตัดสินให้ทำหมันทันทีถึงแม้ว่าศาลนี้จะมีอำนาจในการชี้ขาดว่าใครควรจะมีลูกหรือไม่มีลูกแล้วนั้น ในทางกลับกันนะครับหากคุณเป็นหญิงชาวเยอรมันที่ถูกตัดสินว่ามีคุณค่าทางเชื้อชาติหรือเป็นเหมาะที่จะเป็นแม่พันธุ์นะครับการทำหมันนั้นกลับเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะอย่างร้ายแรงเลยทีเดียวซึ่งมันเป็นกฎหมายที่2มาตรฐานเอามากๆนะครับถ้าคุณถูกบอกว่าเป็นพวกที่มีเชื้อชาติที่ไม่ดีการทำแท้งนั้นจะถูกกฎหมายทันทีจะถูกบังคับให้ทำแท้งให้เอาเด็กออกทันทีเลยนะครับ แต่ถ้าหากเป็นพวกดีแล้วการทำแท้งนั้นก็ทำไม่ได้เด็ดขาดคือห้ามทำผิดกฎหมายอย่างร้ายแรงสุดๆในฐานะที่เป็นถึงหัวหน้าหน่วย SS นะครับไฮริช ฮิมเลอร์นั้นก็มั่นใจอย่างที่สุดว่าผู้คนในหน่วยของเขาที่เขาคัดเองกับมือเนี่ยนะคือกลุ่มคนที่เป็นอารยันขนาดแท้นะครับและมีความบริสุทธิ์ทางสายเลือดมากๆตามที่เขาได้โฆษณาไว้ที่ตอนไปขายงานให้กับฮิตเลอร์นะครับเพื่อที่จะขอตั้งหน่วยนี้ขึ้นมา เขาบอกว่าจะทำให้หน่วยนี้นั้นเป็นหน่วยที่บริสุทธิ์ผุดผ่องเลยทีเดียว เพราะงั้นเขาเลยออกคำสั่งให้สมาชิกทุกคนมีลูกให้เยอะที่สุดเท่าจะมีได้ แถมยังสนับสนุนให้มีกับผู้หญิงที่ยังไม่แต่งงานอีกด้วยนะครับ และตั้งเป้าหมายไว้อย่างน้อยๆต้องมีลูก 4 คนต่อสมาชิก 1 คน เพื่อเอามาทดแทนกำลังพลที่เสียไปในสงครามนะครับ และเป็นการขยายเผ่าพันธุ์อีกด้วย พูดง่ายๆก็คือแนะนำให้มีลูกนอกสมรสนั่นเอง ซึ่งไอ้ข้อนี้มันก็ย้อนแย้งกับนโยบายของฮิตเลอร์อีกด้วยนะครับ เพราะตัวฮิตเลอร์เองนั้นเท่าที่ผมจำได้นะ แกจะเน้นย้ำเรื่อง แกจะเชื่อมั่นในศีลธรรมนะครับ เน้นย้ำในทางศีลธรรม แล้วก็เรื่องผัวเดียวเมียเดียวเอามากๆ คำถามคือ ทำไมฮิตเลอร์ถึงสนับสนุนและไม่ขัดคำสั่งของฮิมเลอร์ ทั้งที่ฮิมเลอร์นั้นเขาสนับสนุนให้ทำผิดศีลธรรม ถึงแม้ว่าฮิตเลอร์นั้นจะเน้นย้ำเรื่องครอบครัวแบบดั้งเดิมนะครับ แบบผัวเดียวเมียเดียวนะ แต่เขาก็ยอมรับและสนับสนุนนโยบายนี้ของฮิมเลอร์นะครับ เพราะมันสอดคล้องกับเป้าหมายหลักของระบอบนาซีอย่างสมบูรณ์แบบ นั่นก็คือการสร้างชนชั้นปกครองทางเชื้อชาติขึ้นมา สรุปง่ายๆก็คือสำหรับนาซีแล้วนะครับ อุดมการณ์ทางเชื้อชาตินั้นสำคัญกว่าศีลธรรมทางสังคมนั่นเอง และนอกจากทหารของหน่วย SS แล้วก็โครงการเลเบนส์บอร์นก็ได้เปิดรับชาวเยอรมันคนอื่นด้วยนะครับ ทั้งชายและก็หญิงที่สนใจจะเข้าร่วมนะ แต่หากว่ากฎเกณฑ์นั้นสูงเอามากๆ ก็ตามที่ผมได้บอกไว้ก่อนหน้านั้นแหละครับ หลักๆก็พวก ตาสีฟ้าผมสีบลอนด์ สูงใหญ่และตรวจโรคอะไรประมาณนั้น จากคำสั่งที่สมาชิกต้องมีลูกอย่างน้อย 4 คนนะครับ โดยตอนแรกนั้นโครงการนี้ก็ทำหน้าที่เป็นสถานที่พำนักของเหล่าภรรยาของพวกหน่วย SS นะครับ โดยใช้บ้านพักคนชรา แต่ช่วงหลังก็รวมถึงหญิงชาวอารยันที่มีลูก ทั้งที่ยังไม่แต่งงานด้วยนะครับ แถมยังดูแลเรื่องสุขภาพของแม่และเด็กอย่างดีเยี่ยม อีกทั้งยังให้เงินช่วยเหลืออีกต่างหาก บ้านพักของเลเบินส์บอร์นนั้นถูกสร้างอย่างสวยงามราวกับบ้านในฝันเลยทีเดียว แต่ที่นั่นกลับเป็นที่ที่ชีวิตของเด็กนับพันถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นทรัพยากร เพื่อการทดลองทางเชื้อชาติที่บิดเบี้ยวของพวกเขา โดยที่นั่นทำหน้าที่เป็นทั้งคลินิก และเป็นทั้งบ้านพักส่วนตัว เพื่อให้พวกแม่ๆหรือพวกแม่พันธุ์เก็บตัวเพื่อรอวันคลอดอย่างเป็นความลับ และก็กลับไปใช้ชีวิตต่อ เพราะว่าคนเยอรมันสมัยนั้นยังมีความคิดแบบเชิงลบต่อการมีลูกนอกสมรสเอามากๆนะครับ ลองคิดดูนะครับ หากคุณท้องโดยที่ไม่ได้แต่งงานหรือไม่มีพ่อ คุณจะโดนสังคมนินทาและประณามยังไงบ้างในสมัยนั้น แต่ถึงแม้จะมีการโฆษณาและพูดกันปากต่อปากกันอย่างลับๆนะครับ โครงการนี้กลับไม่ได้ประสบผลสำเร็จอย่างเท่าที่ควรนะ โดยมีเด็กที่เกิดในบ้านพักของเลเบินส์บอร์นในเยอรมันเพียงประมาณ 7,000 คนต่อตลอดช่วง 9 ปีของการดำเนินการเท่านั้น ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนที่น้อยเอามากๆเลยทีเดียว คำถามต่อมาก็คือ ถ้าหากเด็กเกิดไม่ทันแล้วก็ พวกเขาจะไปเอาเด็กมาจากที่ไหน และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งในความจริงที่น่าเศร้าอีกเช่นกันนะครับคือเมื่อโครงการไม่ได้ผลตอบรับตามที่หวังและทหารก็เริ่มล้มตายในสงครามโลกครั้งที่2มากขึ้นเรื่อยๆอัตราการตายกับการโตไม่สัมพันธ์กันครับโครงการนี้จึงจำต้องขยายออกจากเยอรมันเพื่อไปยังพื้นที่ที่นาซียึดครองเพื่อเร่งอัตราการเกิดของชาวอารยันให้เพิ่มมากขึ้นเช่นประเทศนอร์เวย์เพราะฮิมเลอร์นั้นมีความเชื่อว่าคนนอร์เวย์มีคุณสมบัติทางเชื้อชาติที่ยอดเยี่ยมและเป็นแหล่งสำคัญในการสร้างเผ่าพันธุ์ที่บริสุทธิ์ และโดยความต้องการจำนวนเด็กที่เพิ่มมากขึ้นนะครับโครงการนี้จึงเปลี่ยนจากการสร้างมาเป็นการแย่งชิงเอามา ซึ่งเป็นไปตามนโยบาย Germanization หรือการทำให้เป็นเยอรมันที่บอกไว้อย่างเป็นระบบคือเรามาแวะกันนิดหนึ่งนะครับผมว่าไอ้นโยบาย Germanization นี่ผมว่ามันน่าสนใจมากนะถ้าเราพูดกันถึงเรื่องเด็กนะ นโยบายนี้มันคือการเปลี่ยนให้เป็นเยอรมัน และไอ้เปลี่ยนเยอรมันนี่มันเปลี่ยนกันยังไง อันดับแรกนะครับเวลาพวกเขาเข้าไปในพื้นที่ที่ยึดได้นะที่ยึดครองได้พวก SS ก็จะมองหาเด็กที่มันเข้าตากรรมการ ก็พวกตาสีฟ้าผมทอง และบางครั้งถึงกับต้องทำการลักพาตัวมาเลยด้วยซ้ำ แล้วก็ส่งมายังที่เยอรมันนะครับจากนั้นก็ทำการเปลี่ยนชื่อให้พวกเขาให้เป็นภาษาเยอรมันทำเอกสารปลอมๆขึ้นมาให้ถูกบังคับให้เรียนภาษาเยอรมันและห้ามพูดภาษาแม่เด็ดขาดไม่งั้นพวกเด็กๆก็จะถูกทำร้าย จากนั้นก็จะถูกยัดความคิดแบบนาซีให้ถูกล้างสมองแล้วก็ถูกส่งตัวไปยังครอบครัวชาวเยอรมันเพื่อเป็นการไปรับเลี้ยงต่อเรานึกภาพตามดูนะครับจากที่คุณวิ่งเล่นอยู่ดีๆ ก็มีคนมาจับคุณไปและบอกว่านั่นไม่ใช่บ้านมึงนะภาษาที่มึงพูดก็ห้ามพูด ถูกสอนให้เกลียดเชื้อชาติเกลียดประเทศชาติตัวเองแล้วก็เริ่มงงว่าจริงๆแล้วนั้นกูชื่ออะไรกันแน่พ่อแม่จริงๆของกูนั้นเป็นใคร กูมาจากไหน ซึ่งมันน่าสลดตรงที่ว่าครอบครัวเยอรมันที่ภักดีต่อนาซีนะครับส่วนใหญ่ที่รับเด็กพวกนั้นไปเลี้ยงนะคิดว่าเด็กเหล่านี้เป็นเด็กกำพร้าครับเด็กที่กำพร้าจากสงครามแต่หารู้ไหมว่าเด็กพวกนี้นั้นถูกพวกนาซีลักเอามาจากอกแม่ของพวกเขาต่างหาก เด็กที่วิ่งเล่นอยู่ดีๆก็โดนจับไปต่อหน้าต่อตาพ่อแม่ ต่อให้เรากรีดร้องอ้อนวอนสุดเสียงก็ทำอะไรไม่ได้ บางคนเห็นหน้าลูกอยู่หลัดๆนะครับวิ่งเล่นอยู่กับเพื่อนหน้าบ้าน เผลอแป๊บเดียวนั้นเด็กก็หายไปไหนก็ไม่รู้และระหว่างการทำสงครามนะครับนาซีได้ทำการลักพาตัวเด็กจากประเทศที่พวกเขายึดครองเยอะมากเลยนะครับโดยเฉพาะจากโปแลนด์และที่โหดร้ายไปกว่านั้นก็คือเด็กคนไหนที่ถูกตัดสินว่าไม่เหมาะสมทางเชื้อชาตินะครับย้ำนะครับไม่เหมาะสมทางเชื้อชาติจะถูกส่งไปยังค่ายกักกันเพื่อใช้เป็นแรงงานหรือไม่ก็รอเวลา ลมแก๊สนั่นแหละ ซึ่งมันเลวร้ายเอามากๆ คือมีใครเคยดูหนังเรื่องเด็กชุดนอนลายพรางไหมครับ มันเป็นความรู้สึกที่ผมไม่อยากกลับไปรู้สึกเอามากๆเลยนะยิ่งทำเรื่องนี้แล้วยิ่งศึกษายิ่งหาเรื่องนี้นะ มันยิ่งทำให้ผมรู้สึกหนักหน่วงสุดๆไปเลย ซึ่งจำนวนที่เด็กถูกลักพาตัวนั้นมีประมาณ คือมีคนประมาณไว้นะครับว่านาซีลักตัวเด็กไปเยอะแค่ไหน ในโปแลนด์นั้นมีประมาณ 20,000 ถึง 200,000 คนเลยทีเดียว ในโซเวียตก็ประมาณ 20,000 คน ในยุโรปฝั่งตะวันตกนั้นรวมๆกันประมาณ 10,000 คนนะครับ ในโบฮีเมียและโมราเวียประมาณ 1,000 คน และสโลวีเนียประมาณ 1,000 นิดๆนะครับ ซึ่งตัวเลขเหล่านี้นั้นเป็นการคาดเดาการประมาณเอานะครับ เพราะเอกสารที่เกี่ยวข้องนั้นโดนฮิมเลอร์สั่งเผาทิ้งไปหมดแล้ว หลังจากสงครามสิ้นสุดลงนะครับ ในแต่ละประเทศที่นาซีเคยปกครองนะ โดยความที่ว่าความเกลียดชังต่อนาซียังคงคุกรุ่นอยู่ เหล่าผู้คนจึงมองเหล่าเด็กๆที่เกิดจากโครงการเลเบนส์บอร์นว่าเป็นเด็กแห่งความอับอาย และถูกตรีตาว่าเป็นลูกของศัตรู ถูกมองว่าเป็นของเสียจากสงคราม ทำให้พวกเขานั้นถูกรังแกนะครับ และถูกรังเกียจจากสังคมอย่างหนัก ไม่ต่างจากพวกผู้หญิงที่ถูกตีตาที่ผมเคยทำไว้เลยนะครับ บางคนนั้นถูกทำร้ายร่างกาย ถูกทุบตี กระทำอย่างทารุณ บางคนก็โดนจนพิการเลยทีเดียว บางคนถึงขั้นถูกส่งไปกักกันในโรงพยาบาลบ้าเลยก็มีนะครับ เพียงเพราะเขาแค่เกิดมาแล้วถูกมองว่าผิด ผลกระทบทางจิตใจที่พวกเขาต้องแบกรับนั้นหนักหนาสาหัสมากๆนะครับ หลายๆคนต้องใช้ชีวิตไปด้วยความรู้สึกผิดในสิ่งที่ตัวเองนั้นไม่ได้ทำเลยสักนิด รู้สึกอับอายที่เกิดมาด้วยซ้ำ อย่างเช่นในกรณีของอเดลโบซิกนะครับ ที่เธอรู้ความจริงเกี่ยวกับเชื้อชาติกำเนิดของตัวเอง จากรอยสักสวัสดิกะบนแขนของแม่ ความเจ็บปวดจากการถูกปฏิเสธ และความรู้สึกแปลกแยกจากสังคม มันจึงทำให้เธอต้องใช้เวลาหลายสิบปีเลยนะครับ ในการตามหาความจริงเกี่ยวกับชาติกำเนิดของตัวเอง และเหมือนกันนะครับกับเด็กๆคนอื่นๆในโครงการนี้ พอพวกเขาโตขึ้นมานะครับ หลายคนก็เริ่มออกเดินทางตามหาตัวตนและครอบครัวที่แท้จริงของตัวเอง แต่ว่าการตามหามันเป็นเรื่องยากลำบากพอสมควรนะครับ เพราะบันทึกของโครงการส่วนใหญ่นั้นมันถูกทำลายไปจนหมดแล้ว แต่บางคนพอเจอความจริงมันก็ไม่ได้นำมาซึ่งความสุขเสมอไปนะครับ เพราะความจริงบางครั้งมันก็สร้างความเจ็บปวดให้กับทั้งตัวพวกเขาเอง และครอบครัวที่ตามหาด้วยเช่นกัน พอสงครามจบลงนะครับ โครงการเลเบนส์บอร์นก็ถูกนำขึ้นพิจารณาคดีนูเรมเบิร์กเหมือนกับคดีอาชญากรรมสงครามอื่นๆนะครับ แต่สุดท้ายผู้นำของโครงการเลเบนส์บอร์นนั้นกลับถูกตัดสินให้พ้นผิดจากข้อกล่าวหานี้ โดยที่ศาลให้เหตุผลว่าการลักพาตัวเป็นฝีมือของหน่วยงานอื่น และมีเด็กจำนวนน้อยมากนะครับที่ถูกส่งมาที่โครงการนี้โดยตรง ซึ่งการตัดสินของศาลในครั้งนี้นะครับมันทำให้เหล่าเด็กๆหรือผู้รอดชีวิตทั้งหลายในโครงการนี้ไม่ได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการว่าเป็นเหยื่อของสงคราม ต้องใช้ชีวิตอยู่กับบาดแผลที่ไม่มีใครรับผิดชอบและถูกเรียกว่าเหยื่อที่ถูกลืมไปโดยปริยาย เรื่องราวของเลเบนส์บอร์นนั้นทำให้เราเห็นว่าความเชื่อเรื่องความบริสุทธิ์ของเชื้อชาตินั้นมันอันตรายแค่ไหนนะครับมันไม่ได้ทำลายแค่ชีวิต แต่มันยังได้ทำลายความเป็นมนุษย์และลดทอนคุณค่าของชีวิตของมนุษย์ด้วยกันอีกด้วยคือเอาเป็นว่าเรื่องนี้ก็คงเป็นอีกเรื่องที่ผมไม่ขอสรุปแล้วกันนะครับผมจะทิ้งให้ทุกคนไปสรุปกันเอาเองนะ และนี่ก็คือเรื่องราวของโครงการฟาร์มมนุษย์ของนาซีเลเบนส์บอร์น ถ้าทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับและอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม